<laughs> ไปนามาก็ไปเก็บเห็ดนะครับ ไปเก็บเห็ด
เห็ดไข่
เห็ดไข่บ่นะ
เห็ดไข่
เห็ดไข่ ไปเก็บเห็ดมา ได้เท่านี้ ได้บ่หลาย ตอนเก็บใส่ตาเนี่ย บ่ให้เห็นนะ <laughs> ขับรถไปเก็บเห็ดนำทาง ได้เห็ดไข่ เห็ดไข่
หอมหอม
จี่เลยสิต้มครับ
บ้าเลย
อ้าว
จี่เคี่ยวตัวบ้านเจ้า
เอาเลย ว่ามันจี่แล้วต้ม
เอาเลย
โอ้ย บ่กินตำส้มมาสองมื้อแล้ว เดี๋ยวสิไปเบิ่งสวนหลังบ้าน ว่าสภาพมันเป็นจั่งใด ต้นไม้ก็เริ่มเขียวขจีขึ้นมาบักหลาย ป่าผักเกษตรก็เริ่มหนาขึ้นมาอีกแล้ว ต้นขนุนกำลังใหญ่ ปีหน้าก็สิได้กินหน่วย ปีนี้กินดอกไปก่อน
ดอกก่อน
ต้นลำไยอยู่นี่ก็ย้ายไปเรียบร้อยแล้ว ย้ายไปหลังบ้าน จักสิตายบ่ตาย จั่งสิค่อยเบิ่ง
เออ ไปดูดิ มองแล้วคุณไปยื้อได้ไหม
เอาถิ่มใส่ละ มื่นเด้อ โอ้
โอ้ มะละกอเรา
ถิ่มใส่ ถิ่มใส่
นี่ไหม
ถิ่มรถนี่ดิ
เออ แล้วมันก็
มันจะมาเป็นหน่วย โอ้ ป๊าด มันเป็นหน่วยแท้บัด บักฮุ่งก็มีสี่ห้าหน่วย หกหน่วย หกเจ็ดต้น แปดต้น เก้าต้น 10 ต้น 20 ต้น ฮะ มันรวยหลาย รวยหลายอยู่
เฮ้ย เฮ้ย รวยหลาย รวยหลาย นี่ รวยหลาย รวยหลาย <coughs> เอากระสอบไปมันได้ของดีพอ
บักพริก
ป๊าด ขยะเฮาแม่พ่อ พ่อ ขยะเฮาอยู่ในบวกน้ำนั่นพ่อ ที่เผาขยะทำไมอยู่ในบวกน้ำมัน
มันลมพัด ฝนตกเขียว
เก็บบักพริกไปจี้แก้วก่อนเถอะ
ก็สิพอได้กินอยู่
เก็บบักพริกไปจี้แก้วก่อน
นี่แพน่ะคิดเฮ็ด เฮ็ดน่ะคิดเฮ็ดแพไว้ ห่าน้ำท่วมมา ห่าน้ำท่วมก็สิเป็นแพไป แพล่องลอย ลอยหนี ห่าน้ำท่วมภูกระดึง อันนี้บักนาว สวนบักนาว ต้นหนึ่ง สองต้น พอได้กิน มีทุกต้นฮะ นี่ต้นมะกรูด แม่นี่มันต้นหยัง ต้นลำไยติ ลำไย ตะไคร้ ลำไย ตะไคร้ ต้นแค แคตัวนี้เริ่มใหญ่ อันนี้ย้ายต้น ต้นลำไยย้ายมาจากหน้าบ้าน จักสิติดบ่ติด ก็พอดีฝนตกทุกมื้อ มันอาจสิบ่ตายก็ได้ ได้กินหน่วยแล้วเด้ ได้กินสองสามหน่วยแล้ว ต้นกล้วยแม่ลาวก็ปลูกไว้หลังบ้าน ผักสวนครัวรั้วกินได้ เป็นโครงการของน้าคิด แต่ว่าสมหวังเป็นผู้คิดสิกิน ผู้หนึ่งคิดปลูก ผู้หนึ่งคิดกิน เมื่อกี้ไปสำรวจนามาแล้ว ปีหน้าว่าสิลงต้นปาล์ม ต้นสัก ต้นลำไยอยู่นา
ต้นสักลงไว้เพิ่งขายเป็นบ้าน
อันนั้นมันรุ่นเก่าแล้ว ขายแล้วปลูกใหม่
โอ้โห เป็นหน่วยเป็นต้น
อันนี้ครัวน้อยหลังบ้าน พอได้กิน กินหมดปีก็บ่เบิด เอ้ย ต้นลำไยนี่นะบ่น่าสิตายอะ
เนาะ ถ้าตายมันนี่แล้วเนี่ย
คือสิบ่ตายดอก กอไผ่ใหญ่ ต้นมะขามใหญ่ อันนี้ของเพิ่น อยู่โทนของเพิ่น บ่แม่นของเฮา เอาส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวสิไปสำรวจนาต่อ ปิดประตูก่อน
ล็อกด้วยนะ
เรียบร้อยครับ แจ่วเห็ดตำเรียบร้อย คุณเธอตำเรียบร้อย แซ่บขนาด แล้วว่าท่านซิมยังแซ่บเนาะ
เอานี่ดิ
แซ่บ แซ่บ
เดี๋ยวเอาถ้วยใส่
เบียร์ป๋องน้อยนี่แซ่บขนาด
มาสิเฮ็ดให้
ผักบุ้งเก็บหลังบ้านมา
เขียวชอุ่มพุ่มสวย
แจ่วเห็ด กินกับแจ่วเห็ด กินมื้อแลงล่ะ เฮ็ดไว้ซะก่อน เพราะว่าทันพอกิน ถ้าแม่ยายหิวก่อนก็กินก่อน กินมากินแต่เช้าๆ มานี่กินสามรอบ
ไปทางตัวเอง
ได้เบียร์ขวดน้อย จบข่าว กินแล้วก็พอ